เมคอัพครีมโลชั่นอายแชโดว์พวกเนี้ยต้องเอาออกให้หมดอะไรก็ตามที่อยู่รอบดวงตาเนี่ยต้องระวังด้วย
เป็นต้อเนื้อนะคะ คนแนะนำให้เอา castor oil ทา ตรงนี้หมอไม่แนะนำนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาเอาไว้ทามือทาเท้าให้หนังหนาๆเนี่ยอ่อนนุ่ม แต่ว่าในดวงตาเราใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อเยื่อตรงนี้มันมันบอบบางมากนะคะ แล้วตัว castor oil เองเนี่ยเขามีฤทธิ์ร้อนนะคะ กลายเป็นว่าทำให้เกิดหนาขึ้นมากว่าเก่า อยากหายใครแนะนำอะไรมาก็ใช้หมดนะนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยทางเราเนี่ยมีทั้งที่ก่อนใช้แล้วก็หลังใช้นะคะ แล้วก็ทำมานานยาวนานแล้ว แล้วก็ได้ผล
ของเราอะทำกันมานานเป็นสูตรตกทอดมีไปออกรายการเป็นตัวยาปรึกษาสารแล้วก็ตัวต้นยาที่มีผลวิจัยมีโรงงานควบคุมการผลิตด้วยของเราเอง
ค่ะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วค่ะ
บางคนเขาก็จะถามมาว่ามันจะหายเมื่อไหร่ถ้าตัวเนื้อเยื่อเนี่ยของเขามันเป็นง่ายๆ
อ่า
ครับไม่ได้ซับซ้อนมันไม่ได้เหมือนเป็นเกลียวรัดกันเยอะแบบนี้นะครับมันก็จะหลุดออกมาเลย
ใช่ใช่ ค่ะ เขาจะหลุดลอกแบบธรรมชาติอะค่ะ ตื่นเช้ามาเขาจะเป็นใยๆเหมือนเหนียวๆเป็นขี้ตาออกมานะคะ ไม่มี side effect ระยะยาวค่ะ
ตัวต้อเนี่ยพอมันหายไปแล้วอะไอตาแห้งตาแดงตาอักเสบเนี่ยมันก็จะหายด้วยต้อเนื้อต้อลมเนี่ยทักกันเข้ามาได้เลยครับ
ได้เลย ได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเนี่ยก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าเจอใครเป็นแนะนำเข้ามาได้นะคะ เขาจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะ
ตัว ไลน์ นะครับก็จะเป็น at sign D R J A M E
ค่ะ อย่าลืมนะคะ at sign D R J A M E นะคะ จำง่ายๆว่า DrJAME แต่อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ
ตัว at sign ลืมกันก็เยอะไปติดคนอื่น
นะคะไปต่อต้องระวังนิดนึงนะคะค่ะ
ใช่ใช่
อย่าลืม at sign